เอาละค่ะ กลับเข้ามานะคะสู่ RSU News Talk ในช่วงของ
ครับ
RSU Society ค่ะ ช่วงนี้จะพาไปร่วมพูดคุยกับน้องนักศึกษานะคะ ที่เป็นผู้กำกับหนังสั้นของม.รังสิตนั่นเองนะคะ
อืม ครับ
ซึ่งเขาค่ะก็ได้ผลิตหนังสั้นดีๆขึ้นมา มีชื่อเรื่องว่า The Reaper นะคะ เดี๋ยวเราไปร่วมพูดคุยกับน้องเขากันดีกว่านะคะ ว่าเขามีรายละเอียดหรือว่า character บทละครเนี่ยเป็นยังไงบ้างไปติดตามชมกันค่ะ
เชิญเลยครับ
เรามาเล่นเกมกันเถอะ เกมเกมนั้นมันก็มีชื่อว่า
ค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง RSU Society นะคะ เมื่อสักครู่ที่ได้ชมไปคือ trailer ของหนังสั้นที่มีชื่อว่า The Reaper โดยวันนี้เราจะมาพูดคุยกับน้องนักศึกษานะคะ ที่เป็นผู้กำกับของหนังเรื่องนี้กันนะคะ น้องปวริศปัญจเวทีกุล จะน่าสนใจขนาดไหนไปติดตามกันเลยค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
ะ
ค่ะ
ต้องขอเรียกว่าน้องเปาละกันนะคะง่ายๆเลยเป็นกันเอง
ครับ ได้ครับ สบายสบาย
อย่างแรกเนี่ยต้องถามว่าทำไมน้องเปาถึงเลือกที่จะมาศึกษาในรั้วของมหาวิทยาลัยรังสิตแล้วก็ยังเลือกที่จะศึกษาในวิทยาลัยนิเทศศาสตร์สาขาภาพยนตร์และวิดีทัศน์คะ
โอ้ถ้าเรื่องนี้เท้าความนานเหมือนกันนะ
อ่าเอาเอาสั้นๆก็ได้สรุปสรุป
อ่ะสั้นๆนะ สั้นๆง่ายๆเลยคือผมเป็นคนชอบดูหนังอ่าชอบดูภาพยนตร์
อ่า ค่ะ
แล้วเสร็จแล้วปุ๊บผมก็คิดอย่างเดียวคือเราจะไปมอนึงที่เขามีชื่อเสียงทางด้านนิเทศศาสตร์
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเพื่อนผมเนี่ยแนะนำ
ค่ะ
ว่าให้มาที่นี่เนี่ยมอรังสิตเพราะว่าเขาก็เรียนอยู่ด้วย
อืม อ๋อ
ก็เลยลองมาชมที่ตึกดู
ค่ะ
ก็เห็นว่าเออน่าสนใจ
ค่ะ
ค่ะ
ได้ไปเห็นอุปกรณ์ได้ไปเห็นอะไรต่างๆก็เลยแบบเออผมเลือกที่นี่แล้วครับ
อ๋อ
อืมก็เลยเข้ามา
ใช
เรียกได้ว่า
ใน่สาขาของภาพยนตร์และวิดีทัศน์เลย
เป็น passion ของการดูหนังมาก่อน
อืม
ก็เลยมาสร้างหนังสั้นอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่
อย่างหนึ่งต้องถามก่อนว่ามันเป็นความฝันหรือเปล่าว่าเราอยากจะเป็นผู้กำกับหนังเพราะว่าในการที่เราแบบอ่ะเริ่มต้นดูหนังใช่ไหมดูภาพยนตร์ต่างๆมันเป็นจุดเริ่มต้นจากตรงนั้นหรือเปล่า
อืมผมว่ายังยังไม่ใช่
ยังไม่ใช่
ยังไง
สำหรับผมตอนนั้นผมคิดแค่ว่า
ใช่ไหม
ผมอยากเป็นแบบผมอยากรู้เรื่องหนังมากกว่านี้ไม่ได้คิดว่าผมจะเป็นผู้กำกับ
ค่ะ
อืม
แต่จนแบบมาถึงการเราได้ลองศึกษาลองคุยดูค้นประวัติ
ค่ะ อืม
ของ
อืม
อืม
ผู้กำกับหลายๆคน
ค่ะ
รู้สึกว่าเขามีความพยายาม
อืม
อืม
รู้สึกว่ามันได้ใช้ความคิด
ค่ะ
ได้วางความคิดได้ แบบเต็มประสิทธิภาพ
อื
ผมเลย
อืม
ม
เลือกที่จะมาเข้าเป็นผู้กำกับเนี่ยแหละ
อ่า
โอเค ค่ะอีกเรื่องหนึ่งค่ะอยากทราบว่าทำไมต้องชื่อ The Reaper ทำไมอะคะ
อืมทำไมถึงต้องชื่อ The Reaper
ค่ะ
คือครับผมไปเจอคำผมตอนนั้นผมกำลังคิดชื่อเรื่องหนังอยู่ตอนผมคิดเนี่ยผมคิดอยู่แล้ว
ค่ะ
ผมหาคำที่มันเหมาะกับเรื่องนี้ไม่ได้
อ
อ่า
ื ม
จนไปเจอคำเนี้ย ตอนเอาง่ายๆคือผมอาจจะเล่นๆนะผมเล่นเกม
ค่ะ
ค่ะ
อยู่ ผมเล่นเกมอยู่ผมไปเจอคำเนี้ยชื่อว่า
อ๋อ
The Reaper
อ่ะ
อืม
ผมก็รู้สึกถูกใจ แล้วเสร็จแล้วผมไป search หาคำว่า The Reaper เนี่ยมันแปลว่าอะไร
ความหมายมันหมายถึงอะไร
มันหมายถึงว่ายมทูต
อื
การเก็บเกี่ยว
อ๋อ
ม
เก็บเกี่ยวแบบว่าแบบว่าดึงส่งดึงส่งเหวให้แบบว่าพวกหายนะ
วิ วิญญาณ เป็นการส่งวิญญาณอะไรอย่างงี้
อ
อืมอะไรอย่างนี้ก็เลยบอกเหมาะกับชื่อเรื่องนี้ดีเพราะว่า
ื ม ค่ะ
ด้วยความว่าพล็อตเรื่อง
ค่ะ
ค่ะ
มันตรงก็เลยแบบผมเลยเลือกชื่อนี้
คือตอนแรกเนี่ยเรามีการเขียนบทเอาไว้แล้วถูกไหมคะแต่เรายังหาเรื่องชื่อเรื่องไม่ได้
ใช่ครับ ชื่อเรื่องไม่ได้
แต่ทีนี้ช่วยอธิบายในเรื่องของบทให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าบทที่เราเขียนเนี่ยคือมันมีรายละเอียดหรือว่าเนื้อหายังไงบ้าง
ค่ะ
รายละเอียดของมันมีอยู่ว่า เออมีผู้เออคือผู้ชายคนหนึ่ง
ค่ะ
ก็คือตัวพระเอกเนี่ย
ค่ะ
อยากจะล้างแค้น
อืม
ตามหาสอหาใครคนที่ฆ่าแฟนมัน
อ
อื
ื
โดย
ม
ม
การเข้าไปเล่นเกมชื่อเกมว่า The Reaper
อ๋อ
ค่ะ
อะไรอย่างนี้
ประมาณนี้
ประมาณนี้
คร่าวๆก็คือ ผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยต้องการที่จะไปตามล้างทะเอ่อไปตามแค้นอะไรแบบนี้ล้างแค้นแบบนี้
ล้างแค้น ค่ะ
คนที่ฆ่าแฟนของเขา
ใช
อืม่
อืมเป็นจุดเริ่มต้นของหนังเรื่องนี้ด้วยโดยการที่แบบ คือน้องเปาอย่างที่บอกว่าจุดเริ่มต้นก็คือเอ๊ะยังไม่รู้ว่าจะให้ชื่อเรื่องอะไรพล็อตเรื่องมันมาและเรียบร้อยหมด คิดได้หมดแล้วแต่หนังสิ
ค่ะ
เรื่องเนี่ยมันสำคัญมากจน
ใช่
อืม
นั่งเล่นเกม เจอคำคำนั้นขึ้นมานะก็เลยนำมาเป็นเรื่องราว
<laughs> ค่ะ ก็เลยกลาย
มาประกอบ
กลายเป็นชื่อหนังขึ้นมาเลยนะคะ
นั่นแหละครับ
อ่า ใครใครจะคิดเนาะว่าสามารถเอาสิ่งที่เราเล่นเกมอยู่เนี่ยมาเป็นชื่อหนังได้
<laughs> ใช่
เอาแค่ง่ายๆคือผมแค่ พอผมไปจมปักกับมันเนี่ยผมก็
ค่ะ
ค่ะ
เครียดผมก็มีความเครียดบ้าง
<laughs>
อ่ะ
ผมก็อยากหาอะไรที่มันเป็นจุดระบายก็คือผมก็เป็นคนชอบเล่นเกมอย่าง
อ๋อ อ๋อ
ค่ะ
หนึ่งแต่ไม่ได้เล่นแบบหนักขนาดนั้น
เป็นจริงเป็นจังขนาดนั้น
ใช่
ใช่
ผ่อนคลายแล้วยังได้แรงบันดาลใจในการทำหนังต่อด้วย
เล่นแค่ผ่อน อืม <laughs> มันก็ไม่คิดว่าจะฟุกอะไรขนาดนี้นะครับ
อ่าก็เท่ากับว่าอ่ะเราได้เรื่องราวมาแล้วได้ทั้ง
เนาะ ค่ะ
ใช่
ชื่อเรื่องได้ทั้งอ่าบทอะไรเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
ครับ
แล้วทีนี้ ในจุดจุดหนึ่งเราต้องมีการค้นหานักแสดง
ใช่
ต้องถามก่อนว่าคนที่มาเป็นนักแสดงในหนังสั้นเรื่องนี้มีประมาณกี่คนคะ
เจ็ดคน
เจ็ดคน
เจ็ดคนตัวหลัก
อืมเจ็ดคนค่ะ
แล้วเจ็ดคนตัวหลักเนี่ยเขามีบทบาทหรือว่า character ยังไงกันบ้าง
อืมผมถ้าผมพูดก็คงจะรายการคงจะหมดเวลาแน่ๆ
<laughs>
งั้นผมขอคร่าวๆตัว
ค่ะ
ค่ะ
หลักๆละกัน
ค่ะ
อย่างเช่นตัวละครพระเอกเนี่ยชื่อทัศน์เนี่ย
อืม
ค่ะ
เขาเป็นเป็นคนที่มุทะลุ
อ่า
นะเป็นคนมุทะลุแล้วก็มีคนที่จิตใจดี
อืม
อืม
ในในส่วนหนึ่งแต่เพราะว่าไปเจอเหตุการณ์หนึ่งมาทำให้เขาเปลี่ยนไป
ที่ที่บอกไปนั่นก็คือที่มีคนไปฆ่าแฟนเขา
ค่ะ
ใช่
อ่ะ
อืม
ก็เลยทำให้นิสัยของเขาเปลี่ยนไป
อืม
เป็นคนที่คิดแต่เรื่องล้างแค้นอย่างเดียว
ว้าว
อื
ไม่ได้ยอมมองถึงเรื่องว่าสิ่งที่ถูกคืออะไร
ม
อืมอืมอืม
อะไรอย่างงี้มากกว่าส่วนตัวละครที่สองก็คงจะเป็นเพื่อนของเขาที่ชื่อว่าแม็ก
ค่ะ แม็ก
เป็น
สำคัญยังไง
เป็นเพื่อนสนิท
ค่ะคือ
อืม
เพื่อน
รู้ทุกเรื่องเลย
เพื่อนสนิทมองตารู้ใจ
อ่า
อ๋อ
อืมแต่คนนี้ก็ตายในเรื่องเพราะว่า
อ่ะ
อ้าว
ตายตั้งแต่แรกในเรื่อง
อุ้ย
วันนี้คือ spoil กันเล็กน้อย
อ่า
<laughs>
นี่แค่ spoil แค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์เอออ่า
ค่ะ
เออ
ตายตายในเรื่อง
ค่ะ
เพราะว่ามีคนเพราะว่าในระหว่างที่แฟนตายเนี่ยคนนี้ก็อยู่ในเหตุการณ์นั้นเหมือนกัน
อืมอืมอืม
อื
อ้าวแ
อืม
ม
ต่ทีนี้เดี๋ยวเราต้องมาดูนะคะว่ามันจะมีจุดหักเหหักมุมยังไง
อืม
นะอยู่ๆทำไมเพื่อนสนิทคนนี้
ใช่
อยู่ๆถึงต้องมาตายในเรื่อง
ใช่ ตาย
อืม
อ่า
ยังไงยังไม่ได้บอก
ตายยังไงก็ไม่บอกด้วยนะคะ
ยังไม่บอกนะคะ
อ่าไม่บอกยังไม่บอก
แต่ทีนี้ต้องขอถามว่าการที่เราจะค้นหานักแสดงให้ตรงกับบทบาทหรือว่า character ที่เราเขียนขึ้นมาอย่างเมื่อสักครู่เราคุยกันนอกรอบอย่างตัวพระเอกเนี่ยตัวร้ายเนี่ยเราเราหายากไหม
เคยเคยถอดใจเลย
โอ
ถอดใจเลยคือ
้
เคยถอดใจเลยว่าคนแล้วก็เออตัวละครตัวเนี้ยเคยคิดที่จะตัดออกแล้วเปลี่ยนใหม่เพราะว่ามันเป็นตัวละครอย่างง่ายๆคือผมดูเรื่อง
อ่า อืม
The Dark Knight แล้วกัน
ค่ะ
ค่ะ
ผมพูดออกได้เนาะ
ได้ค่ะ
อ่าอย่างเรื่อง
ได้ค่ะ
The Dark Knight โดยคริสโตเฟอร์โนแลน
อืม
อืม
แล้วตัวละครนั้นชื่อโจ๊กเกอร์
ค่ะ
รับบทโดยฮีทเลดเจอร์
ค่ะ
อืม
ผมชอบเขามากเขาเป็นนักแสดงคนเดียวที่เล่นหนังเรื่องนี้แล้วผมรู้สึกชอบและได้รางวัลออสการ์
อืม
อืมอืม
อืม
แต่ผมอยากไว้อะไรให้เขาคือหลังจากที่เขาได้ออสการ์เนี่ยเขาเสีย
ค่ะ
เขา
ชีวิต
ค่ะ
จากการที่ฆ่าตัวตาย
อืม
อืม
ผม
เลยเป็นเป็นการเหมือน
เป็นการเป็นการที่เข้าถึงและอินกับบท
อ๋อ
อ่าฮะ
แล้วซึ่งผมไปอ่านมา
ค่ะ
เพราะความที่ว่าผมไปอ่านมาว่าตัวละครโจ๊กเกอร์เนี่ยมันเป็นบทอาถรรพ์
อืมอืม
ซึ่งใครใครที่เขาเป็นเนี่ยมันจะกลายเป็นบ้าหรือว่าอะไรประมาณนั้น
จริงเหรอ
ใช่ค่ะเป็นแบบเคยได้ยินมาเหมือนกันว่าเรื่องเนี้ยเออด้วยความโจ๊กเกอร์เป็นบทที่นักแสดงส่วนใหญ่ที่ได้จะต้องเป็นบทที่คัดยากมาก
อืม ครับ
อืม
และนักแสดงจะตั้งใจเล่นมากๆแล้วก็จะเกิดเรื่องที่แบบว่ามีการเสียชีวิตตามมาหรือผิดปกติไปทาง
ใช่
อืมอืมมา
จิต
ใช่
ด้วยการที่ว่าคือตัวละครเนี่ยมันต้องอินไปกับบท
ใช่
ใช่
บทนั้นเลยจะทำให้แบบ
ค่ะ
ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปแต่ทีนี้มันยังไงล่ะเพราะตอนแรกเราบอกว่าเราถอดใจว่าเราจะไม่เอาตัวละครตัวนี้แล้วแล้วทำไมถึงยังคงมีตัวละครนี้อยู่
ใช่ เออ
เฟ้นหาได้
ผม
<chuckles>
ผมให้เครดิตเพื่อนคนนี้ดีกว่า
อ่ะค่ะ
อ๋อ
ให้เครดิตเพื่อนให้เครดิตเพื่อนคนนี้เขาบอกว่าน้องคนเนี้ยเล่นได้
อืม
ซึ่งอยู่สาขาสื่อสารการแสดง
อืม
ค่ะ
เขาชื่อว่าน้องตินติน
ค่ะ
อืม
อืมผมก็เลยแบบยังไม่ไม่ได้ปักใจเชื่อว่า
ค่ะ
ค่ะ
น้องเขาจะเล่นได้
ต้องลองดูก่อน
ก็ลอง casting
ค่ะ
กลายเป็นว่าเขา
มันใช่เลย
เป็นมากกว่าที่ผมคิด
โห
จริงเหรอ
เป็นมากกว่าที่ผมคิด
อืม
ผมเลยแบบผมผมเลยแบบชี้ไปเลยแล้วบอกว่าผมเอาคนเนี้ย
คือด้วยความว่าตัวละครตัวนี้มีความทะลุดุดัน
อืม
อืมเด็ดเด็ดเดี่ยว
มีความ อ๋อ
เด็ดเดี่ยวมาก
คือเหมือนว่ากล้าตัดสินใจอะไรแบบนี้ปะ
ค่ะ
กล้าได้กล้าเสีย
อ่ะ
อืม
แบบเป็นตัวละครที่แม้แต่ชีวิตก็ไม่ได้แคร์
อ
อ๋อ
อืม
ื มโอ้โห
คือด้วยตัวละครที่ซับซ้อนมากๆมันจึงยากอะเนาะคะพี่ออ
ใช่
ซึ่ง
ยที่จะหาใครสักคนที่จะมารับบทตรงนี้
ใช่
ซึ่งต้องบวกกับจิตวิทยา
อ๋
อืมอืม
ในส่วนหนึ่ง
อ
โอ้โห
ก็เลยแบบ
ต้องยากจริง
ก็
แล้วทีนี้พอเราได้ตัวละครตัวที่เราแบบโอ้โหถือว่าตอนแรกก็จะถอดใจแล้วแล้วผลสุดท้ายก็ได้ตัวละครนี้มาแล้วในช่วงระยะเวลาในการซ้อมล่ะเป็นยังไงบ้าง
ตอนแรกก็ยังไม่ได้ประสบความสำเร็จอะไรขนาดนั้น
ค่ะ
ก็คืออยู่ในช่วงเริ่มทลายกำแพงกัน
อืมอืม
นะพอหลังจากที่ผมมองว่านักแสดงคนอื่นเนี่ยผมว่าโอเคแล้วเล่นได้แล้ว
ค่ะ
ๆค่ะ
ผมเลยไปลงที่ทุ่มที่น้องน้องตินติน
คือ
คนเดียว
อืม
ที่เป็นโจ๊กเกอร์นี่แหละ
ใช่เพราะว่าน้องเขาเล่นออกมาได้ดีแต่ว่ายังไม่ถึงสิ่งที่ผมชอบ
อ๋
อ
อ
อื
ื
ม
ม
แล้วผมก็อยู่กับน้องเขาเนี่ยตลอด
ค่ะ
ค่ะ
ก็พูดคุยนั่งซ้อมบทกันผมยอมที่จะใส่ความเป็นตัวเองเนี่ยลงไปให้เป็นเหมือนน้องเขา
อืมอืม อ่าอ่า
ในส่วนของบทนี้เล่นให้น้องดู
ค่ะ อ่า
ค่ะ
และให้น้องเล่นตามแล้วพูดคุยกันอย่างเงี้ยตลอดเวลา
ค่ะ
ค่ะ
จะไม่มีการตั้งแต่เจอหน้ากันคือห้ามเป็นตัวเอง
อื
อืมแต่เราต้องเป็น
ม
ต้องเป็นบทเนี้ย
ตัวละครในบทที่เราเขียนไว้
ใช่ต้องเป็นตัวเนี้ยคือเป็นคือเป็นอย่างเงี้ยตลอด
อืม
อ๋อเพื่อจะได้อินเข้าไปกับบทนะคะ
เลยแบบ ครับผมจนน้องมาเล่นได้สุดท้ายเลยคือตอนที่เอ่อเวิร์กช็อปกัน
อืมอืมอืม
ค่ะ
ก่อนอาทิตย์สุดท้าย
อ
ค่ะ
ปืรากฏว่ากลายเป็นว่าตะลึง
ม
ตะลึงไปเลย
ไปเลย
โห
จากการที่เรามานั่งพูดคุยกันทุกๆวันถูกไหม
ใช่
เราเอาตัวเราเนี่ยไปเป็นตัวละครตัวนั้น
ครับ
โดยแสดงให้น้องดู
ครับ
บางเราคิดไหมว่าตัวเราเองเนี่ยที่แสดงเป็นตัวนั้นอะเราเข้าถึงตัวละครตัวนั้นจริงๆหรือยัง
จะเป็นบ้าครับ
จะเป็นบ้าจริงเหรอ
<laughs> จะเป็นบ้าครับ
อ่าแล้วน้องตินตินเขารู้สึกยังไงบ้างล่ะพอแบบอ่าในช่วงเวลาที่เวิร์กช็อปใช่ไหมคะแล้วเขาแสดงออกมาแล้วเขาทำให้เราเห็นนะให้เราตะลึงว่าเฮ้ยเขาทำได้นะอะไรแบบนี้
แต่ ขอโทษนะผมต้องเบรก
ต้องเบรกเลยเหรอ
ผมต้องเบรกน้องผมต้องเบรกน้อง
โห
ค่ะ
เพราะว่ามันผมต้องการแค่ ใช่แต่ไม่ต้องการที่เกิน
อืม
ผมเลยเบรกผมเลยเบรกน้องเขาว่าให้น้องกลับมาเป็น
อืม
แบบของน้อง
อ่า
แบบของน้องก่อนแล้วก็จูนมันแล้วก็ให้เข้าในแบบของน้องเลย
ค่ะ อ่า
อย่าเกินจริงอย่าเกินจริงไปเลยไม่
อืม
อืมอืมอืม
งั้น พี่รับผิดชอบไม่ได้
โอ
มันอาจจะทำให้ชีวิตของน้องเขาพลิกผันไปเลย
้ อันตราย
<laughs> นะก็น่ากลัวนะตอนนั้น
แสดงว่าตอนนั้นน้องน้องนี่คืออินมากเพราะด้วยความที่บทมันค่อนข้างจะซับซ้อน
นะ
ใช่ครับน้องน้องน้องอินมากเพราะว่าน้องทำการบ้าน้มาดี
โอ
อ่าก็
โอ
อื้ม
ถือว่ามันเป็นส่วนหนึ่งที่ดีนะคะสำหรับคนที่จะเป็นนักแสดงใช่
ใช่
ใช่
ไหมคะเพราะว่าอย่างถ้าเราแบบได้ชมนักแสดงปัจจุบันเนี้ย
ค่ะ ใช่
เขาก็พูดกันนะว่าบางทีถ้าเราเอาเป็นความเป็นตัวเองเนี่ยบางทีมันจะถ่ายทอดอารมณ์ไม่ได้ถ้าเราไม่ได้เข้าไปอยู่ในตัวละครตัวตัวนั้น
อื
ใช่ครับ
อ่า
ม
แต่ก็ต้องอยู่ใน limit ด้วยใช่ไหมเพราะว่า
ใช่
ใช่ครับ
เราต้องควบคุมตัวเองให้ได้
ใช่ครับ
ค่ะ
อ่าก็อย่างที่ผู้กำกับพูดเมื่อสักครู่นี้นะคะว่าน้องทำได้ดีแล้วแต่บางทีถ้ามันเกินไปอ่ะเดี๋ยวจะหยุดไม่อยู่ก็ต้อง
อืม ใช่
ใช่
ต้องเบรกเอาไว้ก่อน
ต้องเบรกไว้ก่อน
เหยียบเบรกกันแบบขาขวิดเลย
เรียก เรียกได้ว่าแบบยากทั้งการแบบหาชื่อเรื่อง
ครับผม
ยากทั้งตัวละคร
ครับ
ใช่
แล้วตอนช่วงไหนทำอุปสรรคอื่นมีอีกไหมคะ
อืม
มีครับฝนตก
<laughs>
คือมันจะเป็นซีนหนึ่งที่ถ่ายกลางแจ้ง
อืม
ค่ะ
ค่ะ
แล้วมันเป็นดินแห้ง
อืมอืม
มันเป็นดินแห้งเลย
อืม
แล้วถ้าเกิดฝนตกเนี่ยคือกลายเป็นโคลน
มันก็จะเปียก <laughs> ใช่
โอ
แล้วคือรถเข้าไม่ได้
้ โอ้โห
อ่า
ตอนนั้นก็เลยทำให้ต้องยกคิว
อืม
ค่ะ
ไปถ่ายอีกคิวหนึ่ง
ค่ะ
แทนอะไรเงี้ยครับ
ค่ะนอกจากปัญหาในเรื่องของสภาพอากาศแล้วเรายังเจอปัญหาอะไรอีก
อืม คิวบูครับ
อืม
อืม
คิวบูซึ่งสิ่งที่ผมต้องการคือให้มันเป็น
อืม
long take
อืมอืม
ค่ะ
ก็คือถ่ายตั้งแต่ต้นจนถึงจบ
ค่ะ
ในซีนนั้น
อืม
แล้วมันมีอุปสรรคหลายอย่างคือคิวพลาดบ้างนักแสดงเจ็บบ้าง
อ่า อ่า
อืม
อะไรต่างๆเยอะแยะมากมาย
ค่ะ
ผมเลยตัดสินใจว่า นี่คือ take สุดท้าย การพูดให้ความหวังของทีมทีมงานที่ตั้งใจมานะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
นี่คือ take สุดท้ายขอดีที่สุด
อืม
เอาเต็มที่ของเรา แล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยไปตัดคัดเอา
อ
อ
ยอมอย่างนั้นืดี
ืม
ม
กว่าไม่งั้น น้องอย่างที่บอกว่าถ้าเกิดนักแสดงเป็นอะไรไปอ่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เราผมรับผิดชอบไม่ไหวจริง
อ่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญเพราะว่าการที่เราเป็นผู้กำกับแล้วเราต้องผลิตหนังขึ้นมาหนึ่งเรื่องเนี่ยเราก็ต้องดูแลแล้วก็
อื ม ใช่ค่ะ
take care ให้ความสำคัญกับนักแสดงรวมไปถึงทีมงานทุกคนด้วย
ๆใช่ครับ
ใช่ค่ะ
อ่าแล้วทีนี้ต้องถามก่อนว่าในการที่เราผลิตหนังสั้นเรื่องนี้ขึ้นมาทีมงานของเราเนี่ยมีจำนวนเยอะไหมคะที่แบบถ่ายทำหนังเรื่องนี้
ก็ถือว่าเยอะไหมเยอะครับ
อืม
เยอะเยอะมาก
ประมาณสักกี่คนคะ
เยอะมาก
ประมาณสักกี่คนคะ
ๆประมาณสามสิบกว่าถึงสี่สิบ
โ
ๆโอ
คน
หหนังสร้างเรื่องหนึ่ง้สามสิบคนเยอะมากนะคะ
คือใช้เยอะขนาดนั้น
ครับผม
แต่ว่าก็เข้าใจอยู่ว่าจะจะต้องมีของแต่ละฝ่ายไง
อื
ในเรื่องของการดูแลไม่ว่าอันนี้จะเป็นฝ่ายของเอ่อเครื่องแต่งกายอุปกรณ์ต่างๆแบบนี้
ม ใช่ค่ะ
ครับผม
ต้องถามก่อนเรารู้สึกหนักใจไหมว่าการที่เรามาเป็นผู้กำกับหนังเรื่องนึงเนี่ย มันมันยากไหมสำหรับตัวเรา
ยาก
อืม
อืม
ยากมากยากคือยากของผมหมายถึงว่า คือไม่ว่าจะเรื่องอื่นเรื่องแบบแบบหนังรักหรือว่าอะไรเงี้ยมาเป็นเพราะเรื่องที่แบบสำเร็จรูปมาแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แล้วผมพยายามสามารถปั้นมันได้แต่สิ่งนี้คือผมตั้งใจมาสร้างมันขึ้นมา
อืม อืม
โดยที่ไม่ค่อยมีมากกว่าไม่ค่อยมีในไม่ค่อยมีแบบเป็นหลักเป็นแหล่ง
อืม อืม
อืม
เลยแบบผมเลยแบบมีความเครียดแล้วก็ใส่ใจกับมัน
ค่ะ
มาก
คิดว่ามันเป็นความท้าทายของตัวเราไหมในการที่อะอย่างเนี้ยคือ The Reaper เนี่ยมันท้าทายมากไหม
ๆมากครับ
เพราะเราก็ไม่คิดเนาะว่าไอความเราคิดเหมือนคิดพล็อตเรื่องขึ้นมาเล่นๆ
ค่ะ
แต่วันหนึ่งมันจะต้องมาสร้างเป็นหนังสั้นจริง
ใช่ครับ ซึ่งความคิดเนี่ยมันจะมาจากตอนนี้อย่างเดียวคือหนังสั้นเรื่องเนี้ยคือปริปริญญานิพนธ์
ๆค่ะ อ่า
ครับผมเป็นหนังจบ
อืม
หนังจบ
นะ ผมคิดแค่อย่างเดียวคือว่าหนังจบทั้งแบบหนังจบทั้งที
เอาให้มันดีไปเลย
มันดีไปเลย
อืม
อืม
เอาให้มันสุดความสามารถที่มีเอาง่ายๆคือว่า
ค่ะ
thesis เนี่ยคือสิ่งที่บ่งบอกถึงศักยภาพ
อืมอืม
ค่ะ
ของคนที่ทำ
ว่าตลอดระยะเวลาที่เราเรียนมาเนี่ย
ใช่
ปีหนึ่ง
ปีสองปีสามปีสี่
ปีสองปีสามปีสี่
เรามีมากน้อยแค่ไหน
เราได้รับอะไรบ้างแบบ
อืม
ใช่
นั้นอืม
ผมถึงเลือกที่จะแบบใส่เต็ม
อ๋อ
ไม่กัก
ไม่กักเลยจัดเต็มกันเลยทีเดียว
ครับผม
แล้วเราคิดว่าการที่เราเข้ามาเรียนตรงเนี้ยค่ะจนเราได้สามารถเป็นถึงผู้กำกับใช่ไหมแล้วก็สามารถสร้างหนังสั้นได้ต้องหลายเรื่องแล้วบางทีอาจจะเป็นเรื่องนี้แต่ว่าเราไปกำกับในเรื่องอื่นๆด้วย
ครับ ครับ
เราคิดว่าตรงนี้มันให้ประสบการณ์อะไรกับเราบ้างเพราะว่าตอนนี้ถือว่าเราเป็นบัณฑิตแล้วกำลังจะรับปริญญาด้วย
ครับ
อ่าเราคิดว่ามันเราได้อะไรกลับไปบ้างตลอดระยะเวลาที่เราเรียนอยู่ที่นี่
อะไรกลับไปนะครับการทำงาน
อืม
อืม
การทำงานที่ที่นี่สร้างที่นี่สร้างการจำลองการทำงานจริง
อืม
ค่ะ
ๆเราไม่ได้มาแค่มาเรียนจริงๆที่นี่ให้อะไรมากให้อะไรเยอะมาก
ค่ะ อืม
ได้รู้ว่าการทำงานของคนที่ทำงานแล้วเนี่ยเป็นยังไง
ค่ะ
ระบบของมันเป็นยังไง
อืม
เราเวลาเราออกไปปุ๊บเราจะได้สามารถรับมือกับมันได้
อืม
และที่นี่ให้ความคิดสร้างสรรค์ไม่กักไม่กักเรื่องความคิดเลยผมสามารถใส่ความคิดได้เต็ม
ค่ะ
แบบเสนออะไรไปอ่ะจะมีเหตุและผลมา
ค่ะ
เราก็แค่มีเหตุและผลไป
อืม
ที่เราคิดและสมเหตุสมผลที่สุดแล้วก็ต้องขอบคุณอาจารย์ด้วยนะที่ทำให้
อืม
ค่ะ
ผมมาอยู่จนถึงเป็นอย่างนี้ได้
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเขาเป็นคนป้อนเขาเป็นคนบอกให้ผมเนี่ยทำยังไงแก้ไขสถานการณ์ยังไงเพราะว่าการทำงานเนี่ยหนึ่งอย่างแรกคือต้องรู้ระบบ
อืม ค่ะ
ค่ะ
สองแก้ไขสถานการณ์เป็น
อืม
ค่ะ
สามมีความรับผิดชอบ
อืม
ผมให้เครดิตอันเนี้ยส่วนเนี้ยผมให้เครดิตเพื่อนผม และอาจารย์
ก็คือสิ่งหนึ่งต้องอาศัยการทำงานเป็นทีมด้วยเพราะเราไม่สามารถทำคนเดียวได้
ใช่ครับ
อื
ใช่ครับ
ตรงนี้ก็คือต้องยก
ม
เครดิตให้กับเพื่อน
เพื่อนๆพี่ๆ
ค่ะ
ๆพี่ๆด้วยที่แบบว่าอ่ะเราอาจจะเป็นเด็กใหม่ก็ได้ตอนแรกเรายัง
ด้วย
ค่ะ
ไม่มีประสบการณ์แต่สิ่งหนึ่งคือเราได้ประสบการณ์จากทางด้านของอาจารย์ที่คอยให้คำปรึกษาแล้วก็แนะนำ
ใช่ ครับ
แบบนี้รวมไป
ค่ะ
ใช่
ถึงรุ่นพี่ที่จบไปแล้วแล้วเขามีประสบการณ์ก็ยังมาบอกต่อกับเราอีก
ใช่ครับ
อ
อืมื
ม
อ่ะสุดท้ายนี้อยากจะฝากอะไรถึงน้องๆในรั้วมหาวิทยาลัยรังสิตกันบ้างคะเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยเราเป็นพี่บัณฑิตแล้วจบจบแล้วด้วยอยากจะบอกอะไรกับน้องๆบ้างคะ
แต่จะบอกอะไรกับน้องๆนะครับก็อันนะ thesis มันมีอยู่ครั้งเดียวปริญญานิพนธ์มีอยู่ครั้งเดียวโปรเจกต์มีอยู่ครั้งเดียวโชว์ศักยภาพให้เต็มที่อยากทำอะไรทำดีกว่าคืออย่าไปคิดว่าเราทำไม่ได้ตั้งใจทำอะไรทำไปเลยลองก่อนเมื่อผิดพลาดเรายังกลับมาแก้ไขได้เมื่อเราได้ลองแต่ถ้าเกิดเราไม่ได้ลองตอนเนี้ยแล้วไปทำข้างหน้าเพราะไม่ไม่มีโอกาสแล้วมันทำไม่ได้นะ
ค่ะ อืม
อ
แล้วก็ขือให้น้องๆตั้งใจเรียนนะครับ
ม
นี
ที่นี่สอนอะไรเยอะนะครับสอนประสบการณ์สอนการทำงานสอนความคิดนะครับเก็บเกี่ยวเยอะๆนะครับ
่ ค่ะ อ่าเอาละค่ะคุณผู้ชมคะและนี่ก็คือนะคะทัศนคติดีๆของพี่เปาที่
ค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ
ส่งต่อให้กับรุ่นน้องนะคะ
ผม
เรียกได้ว่าตั้งใจเรียนแล้วก็
ว่า ที่นี่ ไม่ได้สอนเพียงแค่ทฤษฎี
ใช่ค่ะ
เท่านั้นหรือว่าการนั่งเรียนอยู่แต่ในห้องแต่ที่นี่ยังสอนในเรื่องของประสบการณ์การทำงานจริงลงมือปฏิบัติจริงๆนะคะและที่สำคัญครอบครัวที่นี่ถือว่าเป็นครอบครัวใหญ่นะคะก็จะมีเหล่าอาจารย์พี่ๆเพื่อนๆน้องๆเนี่ยมาช่วยนะคะให้คำแนะนำคำปรึกษาต่างๆนะคะวันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดีนะคะรวมไปถึงนะคะหนังสั้นดีๆแบบนี้นะคะก็ต้องขอบคุณพี่เปานะคะที่ได้นำเรื่องราวเหล่านี้มาถ่ายทอดให้กับเราขอบคุณที่ได้มาร่วมพูดคุยกันค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะ RSU Society ในช่วงนี้นะคะก็หมดเวลาลงแล้วค่ะในครั้งหน้าจะมีเรื่องราวอะไรนะคะที่น่าสนใจห้ามพลาดค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ